หมื่นบาทครับ แล้วก็นั่งคันนี้ไปเหรอ
ว่ารถ
สิ่งต่างๆที่เขาได้ทำสิ่งที่ฉันไม่จำสิ่งที่เธอหวังไว้วันนั้นคงได้แต่เพียงทุกสิ่ง แล้วความจริงในวันนั้นเรื่องที่ฉันไม่จำสิ่งที่เธอหวังไว้กับฉันคงได้แต่เปลี่ยนทุกสิ่งเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่งเธอหยุดถามเรื่องที่เธอและฉันสิ่งที่เราฝันเอาไว้วันนั้นคงได้แต่เพียงทุกสิ่งเปลี่ยนไป แล้วทุกสิ่งมีแค่เพียงเธอไม่เคยรู้สุดท้ายเราคงได้เพียงบอกลาจบแล้วทุกสิ่งที่ฉันมีแค่เพียงเธอไม่เคยถามสุดท้ายเราคงได้แต่เพียง แล้วทุกสิ่งนี้ เพียงเธอไม่เคย
พี่พี่รอให้นิ่งก่อนนะคะ ประคองประคอง
ขอดูในแก้วหน่อยค่ะ โอ้โห เอา ว่ามันนิ่งแล้ว
มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว
<laughs>
มันนิ่งแล้ว
อุ้ย นิ่งแล้วเอาเลย
โอ้ทำไมมันพองตัวนี่หว่า
เร็วๆเนี่ย
อ้าวแล้วมันเป็นหมึกดำอย่างนั้นนะ
มันพ่นหมึกออกมาไง
จับประคองไว้นะคะ
อย่าให้โดนนะ ดูมันตรงไหนร้อนมันท็อปก่อน
อร่อยปะ
ใช่ค่ะให้มันตกไปแล้วเราค่อยทานนะคะ
อุ้ยเคี้ยวดัง
ชนกันว่าแล้วเมา
ไม่ใช่ความจริงอ่ะเราต้องอาบน้ำก่อนไม่ใช่ล้างเท้า
ไม่เราต้องล้างเท้าก่อนแล้วเราเป็นบ้าน
อ๋อ
เออ อีโง่นี่
เฮ้ย อะไรอ่ะเนี่ย
อียายเป็นอะไรเนี่ย
อีนั่นก็บอกว่าทุกคนมีสองร่างอีนี่ก็ไม่ได้สติ
เอามาไปไป
เอ้ยเก็บเสื้อไว้ด้วย
น้องไปเอาไอ้แอมมาล้างหน้าน้องก่อน
เป็นทรายเป็นทราย
นิ้งนิ้งนิ้งอยู่ไหน
นิ้งอยู่นี่
อ่ะ
เอาน้ำแล้ว
พี่นิ้งพี่นิ้ง
มาล่อ อะไรมาล่อไม่ไหว
ลุก เอ้ยมาเร็ว ลุกกินต่อ เออลุกไปกินต่อเลยโว้ย
ไม่เอา ไปฉี่